สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Jirattikan Yuenyao รหัสนิสิต หกหนึ่งสามหกศูนย์เจ็ดสามแปด Increment และ Decrement Operator เป็นคำสั่งเพิ่มค่าและคำสั่งลดค่าของตัวแปรอีกหนึ่ง ซึ่งตัวแปรนั้นจะต้องมีค่ามาก่อนแล้ว ดังรูปแบบในช่องว่างค่ะ ชื่อของ C บวกบวก จึงสื่อความหมายของการ increment มาจาก C Programming Language หรืออาจหมายถึง C บวกบวก สามารถทำอะไรได้เทียบเท่ากับ C และมากกว่า C นั่นเอง Prefix and Postfix เมื่อใช้คำสั่งนี้โดดๆ บวกบวก m และ m บวกบวกต่างก็มีความหมายเหมือนกับ m เท่ากับ m บวกหนึ่ง ขีดขีด n และ n ขีดขีดต่างก็มีความหมายเหมือนกับ n เท่ากับ n ลบหนึ่ง เมื่อใช้คำสั่งนี้ร่วมกับคำสั่งอื่นๆ n เท่ากับ m บวกบวก มีความหมายเหมือนกับ n เท่ากับ m m เท่ากับ m บวกหนึ่ง n เท่ากับบวกบวก m มีความหมายเหมือนกับ m เท่ากับ m บวกหนึ่ง n เท่ากับ m ตัวอย่างก็จะได้ดังช่องว่างนี้ค่ะ จะได้ output age หนึ่งเท่ากับแปดและ age สองเท่ากับเก้า คำสั่ง compound assignment เนื่องจาก m เท่ากับ m บวกหนึ่ง เราสามารถใช้ m บวกบวก แล้วถ้า m เท่ากับ m บวกห้า เราจะต้องใช้ m บวกเท่ากับห้า เป็นคำสั่งย่อของตัวแปรเท่ากับตัวแปร op นิพจน์ ดังตัวอย่างนี้ค่ะ ตัวอย่างคำสั่ง compound assignment ก็จะเป็นดังนี้ค่ะ ตัวอย่างโปรแกรมก็จะเป็นดังดังนี้ค่ะ จะได้ output n เท่ากับ ห้าสิบสาม n เท่ากับ สี่สิบแปด และ n เท่ากับ เก้าสิบหก โปรแกรมโครงสร้าง sequential ทำคำสั่งตามลำดับจากบนลงล่าง selection ทางเลือกตามเงื่อนไขที่กำหนด repetition ทำซ้ำหรือวนรอบ คำสั่งทางเลือก statement ไม่มี else รูปแบบ if เงื่อนไข ปีกกาตามด้วยชุดคำสั่งแล้วปิดด้วยปีกกา ชุดคำสั่งอาจเป็นคำสั่งเดียวหรือหลายคำสั่งก็ได้ แต่ถ้าเป็นหลายคำสั่งจะต้องอยู่ในปีกกา ชุดคำสั่งจะถูกกระทำก็ต่อเมื่อเงื่อนไขเป็นจริง แต่ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จก็จะข้ามไปทำคำสั่งต่อไป คำสั่งทางเลือกสองทางเลือก if else statement รูปแบบ if เงื่อนไขตามด้วยปีกกาตามด้วยชุดคำสั่งที่หนึ่ง ปิด else ปีกกาตามด้วยชุดคำสั่งที่สอง ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงให้ทำชุดคำสั่งที่หนึ่ง แต่ถ้าเป็นเท็จจะทำชุดคำสั่งที่สอง ชุดคำสั่งอาจเป็นคำสั่งเดียวหรือหลายคำสั่ง หรือคำสั่งว่างก็ได้ อย่าลืมใส่ปีกกา ไม่ต้องใส่ปีกกา เฉพาะกรณีที่มีคำสั่งเดียว เช่น ดังนี้ค่ะ โปรแกรมนี้คอมไพเลอร์ เพราะเหตุใดเกิดจากจะตีความว่า if clause เป็นคำสั่งเดียว ทำให้ else ไม่มี if นำ เงื่อนไขนี้ใช้แทนกันได้ ศูนย์ หมายถึงเท็จ หนึ่ง หรือค่าที่ไม่ใช่ศูนย์หมายถึงจริง ดังตารางด้านบนค่ะ ก็จะได้เป็นดังนี้ ตัวอย่างการเขียนโปรแกรม สำหรับข้อผิดพลาดที่ควรระวังนะคะ ก็จะเป็นดังนี้ค่ะ ในทาง Mathematics เราสามารถใช้ x มากกว่า ศูนย์ แต่ x น้อยกว่า สิบ ใน C ต้องแยกเป็น สอง นิพจน์ย่อย ตัวอย่างที่ผิดก็จะเป็นดังนี้ค่ะ ศูนย์ หมายถึงเท็จ หนึ่ง ไม่ใช่ศูนย์หมายถึงจริง เท็จหมายถึงศูนย์ จริงหมายถึงหนึ่ง Max of A B C ก็จะเป็นดังตารางนี้ค่ะ ใน if else statement ทางเลือกหลายทาง แต่ละเงื่อนไขจะถูกตรวจสอบตามลำดับจนพบเงื่อนไขที่เป็นจริง และเฉพาะชุดคำสั่งที่ตรงกับเงื่อนไขนั้นที่จะถูกกระทำ ถ้าไม่มีเงื่อนไขใดเลยที่เป็นจริง ชุดคำสั่งที่อยู่หลัง else สุดท้ายจะถูกกระทำ ความจริง else สุดท้ายถือว่าเป็นออปชันไม่มีก็ได้ Multiple if statement ก็จะเป็นดังกรอบสีเขียวค่ะ Inefficient เพราะทุกๆเงื่อนไขจะต้องถูกตรวจสอบว่าจริงหรือเท็จ If else statement ก็จะเป็นดังกรอบสีส้มค่ะ Better เพราะถ้า x น้อยกว่าศูนย์จริงแล้วไม่จำเป็นต้องตรวจสอบอีกแล้วว่า x ไม่เท่ากับว่า x เท่ากับศูนย์หรือไม่ เงื่อนไขที่เกี่ยวกับตัวแปรเพียงตัวเดียวก็จะเป็นดังนี้ค่ะ เงื่อนไขที่เกี่ยวกับตัวแปรเพียงตัวเดียวก็จะเป็นดังตารางนี้ค่ะ และเป็นดังกรอบสีส้ม ตัวอย่างก็จะเป็นดังนี้ค่ะ อัตราค่าปรับเมื่อขับรถเร็วเกินพิกัด ถ้าขับรถด้วยความเร็วระหว่าง หนึ่งร้อยหนึ่ง และ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปรับ ห้าร้อย บาท ถ้าขับรถเร็วด้วยความเร็วระหว่าง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด และ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปรับ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ถ้าขับรถเร็วด้วยความเร็วเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปรับ หนึ่งพัน บาท ดังกรอบสีเขียว ถ้าขับรถด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะเสียค่าปรับเท่ากับ ห้าร้อย บาท แก้ไขถูกต้องโดยเป็นกรอบสีส้มค่ะ ตัวอย่างโปรแกรมก็จะเป็นดังนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ